สตแลตวก็สมหวังวัดสนามชัยอ่างทองนะครับนะนั่งปมอธิษฐานจิตตุกเซกประคุณแผนเสน่หเศรษฐีสมหวังเจ็ดหกายนะครับ <Workers intendent> านดหลวงพ่อทำไมเสกเวลานี <me saliva S 2> ้ค <yemek> ร <Hai> ับระลังมือว่วงระวัง สายพายมันก็จะปุุกเวลานี้โอ้น้ำตลอดเขาเริ่มมาตั้งแต่หกโมงครึ่งกว่าก็กำลังกำลังใกล้มืดใกล้ใกล้สว่างยิ่งมันดูสว่างในเวลาที่วิญญาณเนี่ยเขาออกมาเริ่มจะออกมาเริ่มจะมีฤทธิ์เสกๆตอนแรกเวลานี้ที่โบราณบอกว่าโพเพโพเพนั่นแหละแต่จากพระอ้อมเพอที่เฉพอะจะหลอก แล้วตนแสกที่หน้าสาราแม่สีสุวรรณทำไมต้องไป็จุดนี้ราเริ่มจากจะจุดนี้ก่อนอ้แล้วค่เริ่มค่เริ่มยับรุหรุ่นอ่เริ่มมจากลายแม่ศวพุ่งนี้เสกอีกวาระหนึ่งได้ได้นิมนต์เกจี มีองค์ไหนบ้างก็องคงนีมีก็มีวเราครับโครับเจ้าวายรมักจเป็นสายติดสดะับแล้วก็อุบาเทียนชัยอไทยอมเป็นีสายเดียวกับเราโอแล้วก็มหามหาเฮงมันป็นบดสามเสงครับ เพิ่งจะมาสี่ลูปเลยไหมสี่ลูปนะก็เสกว่าเท่ากับเป็นวาระสุดท้ายใช่ไหมวาระสุดท้ายพรุ่งนี้ก็คนที่จองไว้ก็สามารถจะรับวัตถุมงคลได้เลยพรุ่งนี้ได้เลยพรุ่งนี้ได้เลยนะฮะนี่ฮะน้องเพอน้องเพอนะฮะให้พรแฟนรายการน่ะเพอก็ขอให้ขอให้แฟนรายการกับพี่นโชคดีมีลาบเมียกันทุกคนทุกคนพรุ่งนี้เที่ยงรอจ้า c h